สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้มาถ่ายรถทีมงาน อ่าถมถนนเส้นอ่าเส้นอะไรนะ เส้นกระสังพระพระชัยเนาะพอดีมาเจอคนรู้จักครับ นี่ครับ รถของเขา โอ้ Hino ครับ อย่างงามเลยครับ เอาสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ
โอ้ย
เฟซบุ๊ก
ดังครับคนนี้ผมเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ ยังไม่เคยเจอตัวจริงวันนี้มีโอกาสได้มาเจอตัวจริงกันแล้ว เอาตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นอะไรครับตัวนี้
Hino Serie ห้าร้อยครับ
ซีรีส์ห้าร้อยเนาะเครื่องเท่าไหร่
ครับ เครื่องสองพันเอ้ยสองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ
ครับ
โอ้ เครื่องโค้ดมันอะโค้ดโค้ดโค้ดของเครื่อง
ไม่แน่ใจกันโคตรอะไรวะผมไม่ค่อยครับ
นี่ฮะมาวิ่งร่วมนะครับถมถนนนะครับสี่เลนเส้น กระสังพระพระชัยนะครับ วิ่งกับทีมงานของใครครับนี่
ของหนองเต็งครับชื่อทีมงานหนองเต็งครับ
น้องเต็ง
ของไอ้เจอะเพื่อนกันนี่แหละครับ นี่หลุดมันหลุดเลย
คงจะอยู่ยาวเนาะ
น่าจะยาวอ่ะพอมัน
เยอะด้วย
เยอะงานเยอะครับงานหมดครับ
ทางเส้นนะเนาะ
ห้าแปดนนเอ้ยหกแปด
โอ้
ก็หลายปีอยู่กันครับ
อืม เดี๋ยวมาชมความงามของรถก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนจะคุยรายละเอียด ว่าทำอะไรมามั่งแต่งหมดเท่าไหร่
เดิมๆครับยังได้เพิ่มเติมอะไรเลย
เจ้าของบอกว่าเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่รถแลดูใหม่มาก สวยครับ คันสีฟ้า Hino Serie ห้าร้อยนะครับ
ขึ้นไปดูภายในได้นะครับ
ออกมานานยัง
ฮะ
ออกมานานยังคันนี้
ออกมาสามปีแล้วครับ
โอ้สามปีรถ
ครับ
รถยังดูแจ่มขนาดนี้แสดงว่าดูแลรถดีมากเลย
ครับไปขึ้นไปดูภายในได้ครับสมมาเดิมๆเลยครับไม่เป็นไรผม
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูภายในก่อนนะครับ
จัดเลย
นี่ ทำไมถึงรู้จักกันครับผมรู้จักกับแฟนของเขานะ เคยเป็นลูกค้า Oppo โทรศัพท์ Oppo ครับ เอฟ วัน เอส ซื้อนานแล้วตอนนั้น ก็เลยเป็นเพื่อนเฟซกันมา นี่ฮะภายใน โอ้ แจ่มยังแจ่ม ตอนนี้แฟนของเขาก็มา อยู่กับรถดั้มด้วย
ขึ้นมาเลยครับไม่เป็นไรของผมมันจะออกแนวยังใหม่อยู่
ใช่
ยังใหม่ยังแบบเรียกว่า เดิมๆครับ
คือเราเราดูแลดีอะเนาะอย่าง
ครับ เบาะเบิกก็ของเดิมนี่มามีถังดับเพลิงดับเพลิงพร้อม
นี่ฮะมีเบ็ดด้วยเวลาพักนะ
ว่างตอนไหนเล่นตอนนั้นเลยครับ
เออใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเออ
ครับประมาณนั้นแหละเพราะมัน
นี่
ก็ผมยังเป็นพวกเดิมอยู่เลยยังแบบเนี่ยหัวเกียร์ยังแน่นอยู่ยังแบบ
อ่า แล้วไม่คิดจะแต่งเพิ่มเหรอ
ผมชอบแบบ original ครับแบบเดิมๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออใช่ครับเนี่ย
คือเราไม่ไม่เน้นไม่เน้นมากข้างนอกใช่ไหม
ครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่หูกงหูเกียร์
เออ เห็น
ผมบอกว่าผมชอบแบบเดิมๆดีกว่า
ใช่กันแล้วแต่คนอ่ะเนาะ
แล้วแต่คนบางคนก็บอกว่าต้องหัวเกียร์ยาวต้อง ไอ้นั่นไอ้นี่
เออ
ผมบอกไม่อะเนี่ยพวกนี้มีคนมาขอซื้อหลายคนแล้วเนี่ยพวก
ทำไมอ่ะ
ประมาณ บางคันมันไม่มีมาไงครับ
อ๋อแต่ของเรามีมา
ของเรามาของผมมาครบเลย
อืม
เนี่ยพวกเครื่องเสียงเขาบอกว่าทำไมไม่ใส่อันใหม่แต่นี้มันก็เปิดบลูทูธได้ปกติ
เออ
ไปซื้อบลูทูธมา
เออ
ลำโพงอะไรก็ใช้ได้หมด ฟงพวกไฟ
เนี่ยเป็น original เลยเนาะ
ครับอันนี้แบบคือผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้คือออกจากอู่มากระจกอะไรก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มใช่ไหมซื้อเพิ่มไหม
อ่าอันนี้เขา จัดมาให้เลยครับ
อ๋อทางอู่เขาจัดมาให้เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพิ่มใส่เองนะ
ไม่ได้ซื้อเพิ่มใส่เองอันนี้มันก็เตะมันก็อะไรไปบ้างเนี่ย
เนี่ยฮะ อืม
อืม
แต่ว่าเจ้าของเขาดูรถดีดูแลรถดีมาก
ครับอันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขัดทุกวันจะขัดแหละนี่ของผมมันเดิมกระจกอันนี้ใช้ได้หมดนะครับ
เราเห็น อืม
ถ้าไปดู แต่มันเปิดผิดข้างคือมันมันมันติดหมวก
ทำไมอ่ะ
เขาดูเด้อเดี๋ยวผมไปดูเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
อ๋อ
เพราะถ้ามันตอนแรกมันต้องหลบหลบหลบไอ้นี่ใช่ไหมครับหลบกิ่งไม้
เออ เออ
แต่ทีนี้ มันเราต้องมาทางนี้ไง
เออ
เอ้ยเราไปต้องออกไปข้างนอกเพราะมันจะชนหมวก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออเพราะเรามาทางนี้มันจะชนหมวกถ้าเรากิ่งไม้
ใช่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 
เราเลยต้องแผงแต่ก็บอกมันอยู่เดิมๆหมดเลยนะพวกใช้ได้หมดพวกฟงพวกไฟ
อ๋อ
เนี่ย ไฟบนเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะแล้วฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นไม่ชนไหมชนไหม
ฝั่งนี้มันมันมันตายตัวมาครับมันไม่สามารถอย่างนี้ได้
อ๋อ แต่ว่าอ๋อแต่ฝั่งนี้มันมัน
แต่ฝั่งนี้มันไว้หลบกิ่งไม้
โอเค
แต่เรา
โอ้
เราต้องดัดเอ้ใช้ให้มันไปฝั่งนู้น
เออ
เพราะถ้ามาฝั่งนี้มันติดหมวกอ่ะ ก็แค่นี้แหละครับมันไม่มีอะไรรถผม
อืม
ก็ เดิมๆผมชอบเดิมๆมากกว่า
อ่ะเนี่ยภายในเขาเดิมๆมากเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยดูครับ
ไม่มีอะไรมากสามารถจะรบกับแฟนแหละครับมันชอบ
<laughs> ทุกวัน
ขนมขนมนี่โอ้
ทุกวันนี้แฟนแฟนแฟนมาอยู่ประจำด้วยใช่ไหม
มันมาตามเก็บเงินครับ
<laughs> ฟังไว้นะครับฟังไว้นะครับ
มันพอ พอมันไม่อยู่ เราก็ใช้สุรุ่ยสุร่ายฮะไปกับเหล้าบ้างไปกับเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
เออ มันเป็นธรรมดาเนาะ
มันเป็นธรรมดาแล้วทีนี้พอเขาไม่อยู่เราก็มีเงินเก็บเยอะขึ้นแล้วก็เออ
เออ เออมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเออ
มันก็ดีครับแล้วก็ยังไงอะแบบ เอ่อ กินเหล้าน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับเที่ยวน้อยลงอะไรเงี้ยคือมันมาคุมไง
ใช่ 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 เอาดีเลยอ่ะ
ครับนั่นแหละโอเคครับ
ครับอ่ะลงไปดูข้างล่างก่อนครับ นี่ ดูครับสีอะไรพวกพวกสีอะไรยังใหม่อยู่เลยนะครับใหม่เอี่ยมอ่องมาก นี่ เอาแล้วซื้อซื้อที่ไหน ซื้ออู่ไหน
ซื้ออยู่วันดีครับ อยู่บ้านเรานี่แหละ แต่ของผมมาช่วงยาวเลยนะ
ช่วงยาวแบบไหนยาวยาวกว่า
ก็คือมาทั้งดุ้นเลย
เออ
ไม่ได้แยกคันซีไม่ได้แยกหัวไม่ได้แยกอะไรเงี้ย
อ๋อแต่แต่ประกอบใหม่
แล้วก็มาตัดตูดขึ้น
อ๋อ
ขึ้นกระบะเลย คือมันเป็นรถช่วงยาวมา
อ๋อ
อ่า นั่นแหละ คือ แต่บางคันมันแยกคันซีแยกเครื่องแยกอะไรงี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่ค่อย
เออ
ไออันนี้เท่าไหร่เพราะเพิ่งเล่นกัน แต่ของผมตอนที่ไปเอาอ่ะ คือมันมาช่วงยาวเลย แล้วก็มันมาเดิมๆเลยไม่ได้รื้อหัวไม่ได้รื้อเครื่องไม่ได้รื้อคันซีอะไรมาก็ตัด
อ๋อแค่ตัดคัสซี
ตัดคันซีแล้วก็ขึ้นกระบะ
อืมแล้วออกตอนนั้นราคาเท่าไหร่
ตอนนั้นมันเก้าสิบสองเลยทีนี้ผมบอกว่าถ้าแปดสิบแปดผมเอา
เออ
ก็เออแปดสิบแปดก็แปดสิบแปด เขาก็เขาก็บอกว่าเออแปดสิบแปดก็จัดมาอะไรเงี้ยผมก็อ่ะ
เออ เออต่อเขาได้เยอะเหมือนกันนะ
ก็ <laughs> ก็บอกว่าถ้าแปดสิบแปดผมมัดจำเลยเขาบอกเออเอาก็เอากันเลยแปดสิบแปดก็
ออกเงินสดเลยเหรอ
ออกเงินสดเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเป็นคนมีตังค์มากนะเนี่ย
ไม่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 มีแล้วครับมีที่ลงที่นาอะไรอย่างงี้แหละครับพอแต่พอแต่ไปเอ็มเปะกับทกสงทกสได้อย่างงี้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่อ๋อใช่ใช่ใช่เนาะ
ครับเงินสดเงินสดเราเลยติดธกสต่ออย่างน้อยมันเสียดอกกับธกสเอาครับ
ใช่ใช่ใช่ดอกมันถูกกว่าเนาะ
ดอกมันถูกกว่าจ่ายเป็นปีครับมันก็ ก็สะดวกกว่าดีดีกว่าเราไปจ่ายดอกเป็นเดือนอะไร
นี่อะ ใช่
ใช่มันลำบาก
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับที่ที่รีวิวรถนะครับวันนี้อ่านี่เป็นคนรู้จักกันนะครับ
โอเคครับครับผม ครับขอบคุณครับ ครับ
นี่อ่ะอย่างแจ่มเลยอ่ะอยู่ตรงนั้นอู้นูจุนเพาะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเอา
ครับ
โอเคครับนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี